เหมือนเสามันเอ็นเนาะ หรือเสามันเอ็นวะเสามันก็เอ็นจริงๆด้วย
โอ้ยตรงนี้ขึ้น
ขึ้น ขึ้นตรงนี้
ขึ้นอย่างเดียวเลย
ขึ้นอย่างเดียวแล้วก็มีขึ้นไปเยอะไหมเนี่ย
นู่น
นู่นเนี่ย
สุดปลายนู่น
สะพาน
น่าจะถึงตรงนั้นแหละ
เดี๋ยว พ่อถ่ายลงล่างโค้งพ่อ พ่อถ่ายลงล่างเลยโค้งสวยมากเลย
你看那个路，
เย็บโค้งนู่นนู่นน่ะ สวยสวยสวย ไหนลง ไหม
ไม่ถ่ายมากเลยไม่สวยเนี่ย
วิดีโอไง
วิดีโออยู่
ถ่ายภาพไอ้นี่มั่งคือสภาพเนี่ย
Reflection 啊。我一直看到他的衣服的stripe
ข้างหลังข้างล่างนี่ก็สวย
再反过来。
สวยเปียก
ทางนู้นทางนู้นทางนี้ไม่เห็นแล้ว
还是
ถ่ายภาพใช่ไหม
我也不想动。
เดินแล้ว
เวทกันโต
ต่อยเนี่ยขึ้น กำลังขึ้นโอ้โหขึ้น